กราบสวัสดี FC สายหมู่ที่รักและเคารพทุกๆท่านนะขอรับ วันนี้ก็ในช่วงกองบุญวัตถุมงคลนะครับผมพ่อพราหมณ์มีพระเครื่องดีๆอะไรจะมาแนะนำให้กับ FC นะฮะเดี๋ยวมาแกะกล่องกันนะฮะ วันนี้เป็นพระเครื่องที่มาจากวัดท่าซุงนะครับ เป็นพระเครื่องที่ เพื่อนนะฮะ <laughs> เพื่อนท่าน ต้องการนะฮะท่านจองบูชามานั่นก็คือเป็นสมเด็จคำข้าวติดพระธาตุ5พระองค์นะฮะ สมเด็จคำข้าวติดพระธาตุ5พระองค์เนี่ยได้สร้างในพุทธาภิเษกนะฮะมาตั้งแต่ สมัยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานแห่งวัดท่าซุงนะฮะ ท่านได้สร้างขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นรุ่นพิเศษก็คือติดพระธาตุ5พระองค์ปิดทองเร่งลาภ นะครับ เดี๋ยวพ่อพราหมณ์จะแกะให้ดูนิดนึงแต่พ่อพราหมณ์ไม่ได้นิมนต์มาเผื่อนะฮะเพราะว่า ราคาก็ค่อนข้างจะมีราคาดังนั้นพ่อพราหมณ์เองก็ไม่ได้มีทุนที่จะ อาราธนามาเผื่อเอาไว้นะฮะ ก็ จะนิมนต์มาตามออเดอร์เพื่อนที่เพื่อนสั่งนะฮะ ให้เพื่อนท่านติดต่อทางวัดเองเพื่อนท่านก็ติดต่อท่านบอกว่าไม่สะดวกให้พ่อพราหมณ์เป็นธุระติดต่อให้พ่อพราหมณ์ก็เลยก็ต้องเป็นธุระติดต่อให้เพื่อนมานะครับผม ก็มีรายการอื่นด้วยนะฮะส่วนรายการอะไรบ้างนี่จะเอาให้ดูสักนิดหนึ่งนะฮะ ส่วนเรื่อง พระคำข้าวติดพระธาตุนะพระองค์ รุ่นพิเศษปิดทอง ต่างๆเหล่านี้เนี่ยถ้าก็พ่อพราหมณ์ก็ไม่คุยอะไรมากนะเพราะว่าพราหมณ์ไม่มีสต็อกพระถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดสนใจอยากจะได้ก็ลองไปติดต่อที่ตึกรับแขกวัดท่าซุงนะฮะแต่ถ้าไม่สามารถติดต่อตึกรับแขกวัดท่าซุงได้ก็ ด้วยเหตุใดๆก็ตามก็จะมาบูชากับพ่อพราหมณ์ก็ยินดีฮะก็แอดถามหลังไมค์ได้นะที่ ID ไลน์เมธ887นะครับภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็กนี่นะฮะ ครับนี่พ่อพราหมณ์ มาให้ดูนะฮะนี่นะครับผม ในวันนี้ก็จะมี ตัวลูกแก้วนี้นะฮะนี่อยากจะแนะนำพ่อพราหมณ์มาเผื่อได้ฮะเพราะว่าลูกแก้วท่านราคาไม่สูงมากเกินไปนะฮะราคาหลักร้อย เป็นลูกแก้วมณีรัตน์หรือลูกแก้วสารพัดนึกใสนะฮะ ลูกแก้วลูกนี้นี่ลูกแก้วลูกนี้เนี่ยพระท่านสั่งให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเอาแบบนี้มา เพราะว่าด้านในเนี่ยนอกจากลูกแก้วใสแล้วด้านในก็จะเป็นประกายประกายประกายคล้ายๆว่าจะเป็น จุดลูกน้ำเล็กๆนะฮะจนกลายเป็นประกายวิบวับแวววาวอย่างที่เราเห็นอยู่นี่นะฮะ สวยสดงดงามพระเดชพระคุณหลวงพ่อพุทธาภิเษกเองนะฮะเนี่ยพุทธาภิเษกเมื่อเดือนตุลาปี24นู้นนะฮะ ได้สร้างขึ้นมาตั้งนาน รุ่นนี้เป็นรุ่นที่2นะฮะ คือ ลูกแก้วมณีรัตน์หรือลูกแก้วสารพัดนึกเนี่ยเป็นลูกแก้วที่สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะอันมีท่านปู่พระอินทร์เป็นที่สุดท่านให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อจัดสร้างขึ้นมาพอจัดสร้างขึ้นมาก็ปรากฏว่าหมดพรึบภายในพริบตา นะฮะแป๊บเดียวหมดนะฮะตอนนี้ทุกวันนี้ก็เหลือเฉพาะรุ่นนี้คือรุ่น2นะฮะ เป็นลูกแก้วใสลูกแก้วมณีรัตน์ลูกแก้วสารพัดนึกนะฮะพุทธาภิเษกและพุทธาภิเษกนะฮะโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานแห่งวัดท่าซุงนะฮะ นี่นะครับชื่อก็บอกเลยว่าลูกแก้วสารพัดนึกนะฮะท่านนึกสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกอย่างนะหลวงพ่อท่านบอกว่าท่านใดที่ อาราธนาลูกแก้วสารพัดนึกนี้ไปก็ให้อธิษฐานสั้นๆ ขอความปรารถนา ของข้าพเจ้า จงสำเร็จ ทุกอย่างนะฮะนี่เนี่ยลูกแก้วสารพัดนึกนึกอะไรก็ขอให้สำเร็จนะฮะ นะครับ ท่านใดสนใจก็ไลน์มาสอบถามนะฮะเพราะพราหมณ์นิมนต์มาเผื่อสีลูกครับ อีกรุ่นหนึ่งก็นี่นะฮะตะกรุดพิชัยสงคราม ตะกรุดพิชัยสงครามนี่เป็นตะกรุดของวัดท่าซุงโดยตรงนะฮะเป็นตะกรุดสมัยที่ พ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานท่านได้ทำพิชัยธงพิชัยสงครามขึ้นมา ทำธงพิชัยสงครามขึ้นมาก็ปรากฏว่าธงพิชัยสงครามเนี่ย ทางโรงงานเนี่ยท่าน ปั๊มนะฮะปั๊มแม่พิมพ์ธงพิชัยสงครามลงกับผ้าเนี่ย ชายผ้านะชายผ้าธงพิชัยสงครามเหลือเยอะนะฮะ สมเด็จพระองค์ปัจจุบันท่านก็เลยสั่งมีพระพุทธบัญชาให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานเนี่ย ได้ ตัดส่วนที่มันเกินมาม้วนเป็นตะกรุดนะฮะ นี่นะฮะม้วนเป็นตะกรุดพุทธาภิเษกพิธีเดียวกันอะไรเดียวกันนะฮะเพียงแต่ว่าเอาธงพิชัยสงครามมาม้วนเป็นตะกรุดนะครับอานุภาพก็ คล้ายๆกัน นะฮะถ้าใจเราถึงอานุภาพก็เหมือนกันเลยนะฮะแต่ว่าเราอาจจะไม่เห็นรูปธงพิชัยสงครามเราก็อาจจะแบบ แต่จริงๆแล้วก็คืออานุภาพคุณพระพุทธเจ้าไม่มีประมาณนะ อันนี้แบบเลี่ยมแล้วนะครับเนี่ยเลี่ยมแล้วนะฮะ เลี่ยมแล้วแล้วก็พร้อมคล้องคอเลยนะฮะราคาเบาๆที่สุดนะฮะ วัตถุมงคลวัดท่าซุงก็มีรุ่นนี้แหละที่ราคาโอเคอ่ะคือราคาเบานะฮะราคาไม่แรงราคาไม่สูงนะครับ พ่อพราหมณ์ก็ให้นิมนต์พ่อพราหมณ์ก็อาราธนานิมนต์ออกมาให้บูชาได้ในราคาเบาๆเช่นเดียวกันนะครับ นี่นะฮะ ตะกรุดพิชัยสงครามถามว่ากันอะไรคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัย นะฮะหลักๆก็คือคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัย นะฮะแล้วก็ ป้องกัน นะเสนียดจันไรสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายนะฮะป้องกันลมป้องกันฟ้าผ่านะฮะป้องกันไฟไหม้นะฮะไฟไหม้ที่เกิดจากธรรมชาตินะฮะ นี่นะครับนี่นะป้องกันได้ ทุกอย่างนะฮะแต่จริงๆแล้วก็หลวงพ่อบอกว่า อาราธนาพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่มีประมาณดังนั้นก็แล้วแต่ว่าเราจะปรารถนาที่จะอาราธนานิมนต์ท่านใช้อย่างไรนะฮะ ตะกรุดพิชัยสงครามณปัจจุบันนี้ก็เหลือน้อยแล้วฮะคิดว่าเหลือไม่เยอะเพราะพราหมณ์เองจริงๆถ้ามีทุนไว้เยอะๆก็ถ้ามีทุนเยอะๆก็จะอาราธนามาไว้เป็นกรุสมบัติเยอะๆแหละฮะแต่พอดีทุนช่วงนี้มีจำกัดก็เลยนิมนต์มาได้ทีละนิดทีละหน่อยนะครับ <laughs> นะครับผมถ้าเกิดท่านใดสนใจก็อะไรมาสอบถามได้ครับที่ ID Line เมธ8847นะฮะภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็ก MEAD 8847นะฮะ เดี๋ยวเพื่อนจะบอกว่าไม่ให้ดูนะฮะนี่นะฮะ เป็น นะพระคำข้าวรุ่นพิเศษติดพระธาตุ5พระองค์นะฮะหลวงพ่อเนี่ยนะก็คือหลวงพ่อเรานะวัดท่าซุงนะครับผม ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะนี่รุ่นติดพระธาตุ5พระองค์นะฮะสมเด็จคำข้าวมหาลาภปิดทองเร่งลาภติดพระธาตุ5พระองค์นะครับผมอันนี้มีเจ้าของแล้วครับเพราะพราหมณ์ไม่ได้นิมนต์มาเผื่อฮะเพราะว่า ราคา คือคำว่าราคาสูงเนี่ยจริงๆไม่ได้สูงด้วยอานุภาพไม่ได้สูงด้วยอะไรฮะแต่ว่าพระท่านมีราคา <laughs> นะฮะพระท่านมีราคาเพราะพราหมณ์ก็เลยไม่สามารถนิมนต์มาสต็อกได้นะฮะแต่ถ้าเกิดท่านใดอยากได้ก็ add ไลน์ถามหลังไมค์ได้นะครับที่ ID Line เมธ8847ภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็ก MEAD 8847นะครับผมสวัสดีครับ